ไอ้เฟกเอาไข่มันกินดิ
เพื่อนมันก็น่าจะไข่นะ
หิวพี่มันหิว
เรียบร้อยเรียบร้อย
สวยพี่
สาม นำ
ปั๊มเลย
เสมอปะ
นำอยู่มั้ง
นำหมัดหนึ่งนำหมัดหนึ่ง
ว่านำอยู่นะ
นำหมัดหนึ่งแล้วนำหมัดหนึ่ง
ไม่รู้ดูเลือดพี่เฟกเอา
เอ้ยมันเล่นกับเฟกปั๊มเลย
เดี๋ยวมันยืดอะ
เนท
อืม
เวลามึงถ่าย
สวย
รู้มือไอ้น้องไอ้
สวย
มองฟ้าก่อนเลย
เหี้ย
ปิดเพลงต่อย
แพ้กูด้วย
อะไรนะ
แล้วว่าเหี้ยไข่ต้ม
ไอ้สัตว์
Yeah. Hello. Yo. You have no idea who you're fucking with. Say real whack, real coke, real cash, motherfucker. I don't know what you're talking about.
โอเค วันนี้คิวกูจัดรายการว่ะมีเซียวมายืนแตะมาเกะกะอยู่รายทางว่ะกันคิวมึงคิดว่ามึงเป็นชายกลางเย็ดแม่มออกจากบ้านไปตอนบ่ายไม่อายยามว่ะอยู่รวมกันเป็น MC ของแถมเลือกด่าแต่ของทู่ไม่เห็นจะสู้กับของแหลม ไม่ได้ตั้งตนเป็นสารเตี้ยสารแขวงมึงบอกให้แม่เดือน140,000แต่ให้กะหรี่ตั้ง300,000นะอ๋อมึงแค่นกกระจอกอ่อนหัดถ้าเลือกตั้งกูว่าคงมีแต่พวกสมันไม่หย่อนบัตรเผาๆหน่อยเธอดูจะสำสอนจัดทำไม
เพื่อนมันเหลือ76อ่ะพี่เหลือ68ไปพี่เหลือ48 44 40พี่36 24พี่ เหลือ12พี่เหลือ4
วิน
0สวยพี่
สวย
สวยเฟก
ควยรู้มือไอ้น้อง
ไม่เกลียดเงินรับฟันมึงให้มันคมก่อนกัดเวลาแรปทำไมสำเนียงมึงออกแอะตอนกูหัดเล่นบาร์น้ำนมในปากมึงหยอกแยะ แหวนแชมป์กูฟังมึงแล้วมันดูปยอกูแค่ที่3กรมพละที่8กทมว่ะเน็ตเดอะเรียลเดี๋ยวไม่มีที่ให้ซบนอนจะร้องป๊อปเราก็เชิญกลับบ้านไปลบก่อนคู่แข่งมึงคือลุม39และตู่พบทอนแค่ตัวประกอบฉากแต่เสือกจะอยากจะอยู่ให้ครบตอนมึงขาดลีนคงนอนไม่หลับกลางดึกคงใช้แรงเยอะจัดระหว่างอดรวยกลางศึกมึงคงจะนึกว่านี่เป็นเกมเศรษฐีมันน่าดีใจมากมั้งได้เสพเศษเดนเศรษฐีถ้าเจอแบงค์บาทจะจ้าง OB ให้ตามถ่ายพวกสมันทั้ง WOC แล้วรอคนมาแบกกับ